สวัสดีครับ ผมจะมาอ่านงานครั้งที่สองครับ งานครั้งที่สองเรื่องการเปลี่ยนแปลงประชากร พจนานุกรมศัพท์สังคมวิทยา ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ให้ความหมายของการเปลี่ยนแปลงประชากรไว้ดังนี้ จำนวนคนที่เพิ่มหรือลดลงในประชากร ณ ที่ใดแห่งหนึ่ง ในที่ใดที่หนึ่ง ในช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็นับรวมผลของการย้ายถิ่นเข้าด้วย ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ก็ต้องแยกผลการย้ายถิ่นออกด้วย เปลี่ยนแปลงในการแจกแจงลักษณะต่างๆ เช่น เพศ อายุ สถานภาพสมรส ของคนที่รวมกันเป็นประชากรที่ใดที่หนึ่ง ชัชพล ทรงสุนทรวงศ์ ให้ความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากร ผลของการเปลี่ยนแปลงประชากร ทำให้องค์ประกอบประชากรเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยสามสาเหตุ ประการคือ สามประการคือ การเกิด การตาย การย้ายถิ่น องค์ประกอบ องค์ประกอบประชากรที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงประชากร สามประการคือ หนึ่ง การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ สอง การตาย สาม การย้ายถิ่น การเกิดภาวะเจริญพันธุ์ การเกิดเป็นกรรมวิธีที่ทารกคลอดออกมาจากครรภ์มารดาแบ่งออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง การเกิดมีชีพ เป็นการคลอดของทารกที่คลอดออกจากครรภ์มารดาไม่ว่าจะครบกำหนดหรือไม่ แต่ถ้าคลอดออกมาแล้วอยู่รอดถึงเพียงหนึ่งวันก็ถือว่าการเกิดมีชีพทั้งนั้น สอง การเกิดไร้ชีพ เป็นการตายของทารกก่อนคลอดหรือระหว่างคลอด โดยที่การคลอดหลังจากสตรีตั้งครรภ์ได้ ห้าเดือนปลายแล้ว และทารกนั้นตายก่อนหรือในขณะคลอดปกติ สตรีแต่ละคนมีความสามารถในการกำเนิดบุตรไม่เท่ากัน นิสัยวิสัยสามารถของสตรีที่จะมีบุตรได้ตลอดวัยเจริญพันธุ์เรียกว่าความสามารถในการมีบุตร จำนวนบุตรที่เกิดขึ้นจากบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดเรียกว่าภาวะเจริญพันธุ์ การศึกษาภาวะเจริญพันธุ์ใช้มาตรการวัดหลายมาตรามาตรการที่นิยมใช้มากได้แก่ หนึ่ง อัตราการเกิดหรืออัตราการเกิดอย่างหยาบ คือจำนวนคนเกิดในแต่ละปีของประชากรในวันกลางปี หนึ่งพัน คน มีประโยชน์ในการชี้ให้เห็นผลกระทบของภาวะเจริญพันธุ์ สอง อัตราเจริญพันธุ์ อัตราการเจริญพันธุ์ทั่วไป คืออัตราที่หาได้จากจำนวนคนเกิดในหนึ่งปีต่อสตรีวัยเจริญพันธุ์ สาม อัตราการเกิดอัตราการเจริญพันธุ์ตามหมวดอายุของสตรี คือจำนวนเด็กที่เกิดจากสตรีในแต่ละหมวดอายุในวันในวัยเจริญพันธุ์ในหนึ่งปี ต่อสตรีหนึ่งพันคนในหมวดอายุเดียวกัน ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญพันธุ์ หนึ่ง อายุแรกสมรส สอง ระยะเวลาที่อยู่ร่วมกัน สาม ความพอใจในบุตรที่เป็นเพศชาย สี่ ระดับค่าครองชีพและค่าใช้จ่าย ห้า ค่านิยมเรื่องขนาดของครอบครัว หก ขนบธรรมเนียมและศาสนา เจ็ด ที่อยู่อาศัยที่อยู่ในเมืองและชนบท แปด ทัศนคติและการปฏิบัติตนในการควบคุมกำเนิด เก้า นโยบายของรัฐ สิบ การเข้าร่วมแรงงานและประเภทอาชีพของสตรี การตาย การตายคือ การสูญสิ้นอย่างถาวรของหลักฐานทั้งมวลเกี่ยวกับการมีชีวิตขณะใดขณะหนึ่ง ภายหลังการเกิด การตายทำให้ประชากรมีขนาดเล็กลงและทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงในด้านองค์ประกอบและการกระจายตัวเชิงพื้นที่ ปัจจัยที่มีผลต่อภาวะการตาย หนึ่ง ภัยธรรมชาติและการขาดแคลนอาหาร สอง โรคระบาด สาม ภาวะทางเศรษฐกิจ สี่ ภาวะทางสังคม ห้า การแพทย์และสาธารณสุข หก ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เจ็ด อุบัติเหตุจากการคมนาคม แปด จากสงคราม การย้ายถิ่น การย้ายถิ่นหมายถึงการเคลื่อนย้ายทางพื้นที่ หรือการย้ายเชิงภูมิศาสตร์ สำหรับการย้ายถิ่นนั้นเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสถานที่อยู่ปกติ เราเรียกหน่วยงานปกครองที่ย้ายถิ่นจากจากมาว่าถิ่นฐานเดิมและสถานที่ที่ผู้ย้ายไปอยู่ใหม่ว่าถิ่นฐานปลายทาง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการย้ายถิ่นฐาน หนึ่ง ปัจจัยที่เป็นแรงผลักดัน สอง ปัจจัยที่เป็นแรงดึกดึง ปัจจัยใหญ่ๆที่เป็นไปได้ทั้งผลักดันและดึงดูด หนึ่ง ประชากร